ชนค่ะ
มา อืม หอยน้องแพทหัวใหญ่มากเลย
ชนค่ะ
สุด ไป อืม
สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะ วันนี้ได้เมนูแซ่บๆพามากิน ต้มหอยพี่น้องค่ะ
ต้มหอยใหญ่ๆเลยจ้ะ
หอยใหญ่ ห่างหายไปหลายหลายเดือนด้วยพี่น้องค่ะ
มันหายากเด้จ้ะพี่น้องบ่
กว่าสิได้
หัวก็ได้นี่แหละจ้าวัตถุดิบบ่มีเนาะ
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ
พี่น้องขอมาตะโดนละ
ปั่นเองผักเราก็เยอะแยะมากมายค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บน้ำกันด้วยจ้า
มะระก็มีด้วยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็แตงอะไรแตงมินิแตงเบบี้
แตงมินิแตงน้อย มาค่ะ ลุยค่ะ
มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้องแพนน้ำเมนวลคือเก่าจ้า
ประเดิมกัน
ป้าดคือหัวไงเป็นตะคุบเนี่ยขาวๆ
เอาบ่ได้รุ่นเลยวะ
หืม หอยมันใหญ่มันมัน
ได้รุ่นเลยอ่ะ
น้องแพทหอยใหญ่อ่ะมันก็ไม่ได้รู้ว่าถือกล่องบอ โอ้ยอยากกินทองมันเนี่ยแพท
มาซน
เด็กกรุบๆเลยพี่น้องค่ะ
ชนค่ะ
มา อืม กรุบอยากได้ทองมัน น้อง หนังอ่อนตนอยู่คือเราหอมมั้ย มาเด้อจ้าพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศมาแซ่บๆน้องแพนไม่นวลจ้าได้มาและจ้าหอยมาเด้อมากินน้ำกันบัดนี้จ้า
สิออกจากอันบ่ หรือว่าต้มโดนหมดบ่
อืม แซ่บ น่ารักมากจ้ะกรอบๆ อืมกรอบมาก กรอบปะ
ไม่ได้ลุ้นเหรอ อันนี้มันเป็นหอยหน้าพี่น้องคะหอยปังไม่มี
หอยหน้าได้จ้ะพี่น้องค่ะว่ามันหอยปังมันได้ออกงานจักหน่อย ถ้าออกคอย ยกป่วยเจ้าแล้ว ขาเจ้าจิ้มออกคอยจุ๊บแก้มเจ้าเลยแพท
มันคือหรอกไม่จะออก
นะ ไม่เป็นอะไรจุ๊บบ่ มาเด้อจ้ะ
แต่รู้สึกว่าหอยหอยนามันจะไม่ค่อยลื่นเท่าหอยปังเนาะย่าเนาะ
ใช่ไหมแมวกรุบดี
อืมแต่ว่าอร่อย
อืมค่ะ
ออกแต่หัวกับแซ่บพี่น้องค่ะ
โอ้ พี่น้องท่วงไว้ได้จะสิโซ่จะคลิปเนี่ย
กินนะแม่ เป็นห่วงเหรอเนี่ย
พี่น้องว่าพริก พริกน้องแพทหลายมือ
นั่นเลยกินจ้ะ
มันยังสดอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องค่ะ กินก่อน มันจะคุ้มค่าเกินไปเนาะพี่น้อง
กินไหนเด้อพี่น้องค่ะ
แซ่บกรอบๆเพื่อเอาจากขนาดโดนแล้วก็ได้ ถ้าข่อยจิ้มออกเบิดกวนจะหอมแก้มข่อยเด้อ
ได้
ถ้าเจ้าจิ้มออกเบิดกวนข่อยหอมแก้มเจ้าเด้อ
มาคือไหนมา
พี่น้อง มันบ่คือหอยปังแล้วจ้ะ
แต่ว่าอยากกินพี่น้อง
กินตัวหัวมันพาแซ่บ ปุ๊บปุ๊บ สวดปุรูอยู่น้องค่ะ หอยน้องแพทสวดปุรูอยู่จ้ะนะ โอ้ยจังสี่แล้วมันสุดยอดอะแพท
หัวก็ใหญ่อยู่จ้ะ
เพราะว่า จ้ะมันจะกรุบ หอยน้องแพทหัวใหญ่มากเลย กรุบอะ แกมกับผักเนาะ กรุบกรุบ อยากให้กินน้ำเลยจ้ะ พี่น้อง ทะลุจอออกมาเด้อจ้ะเด้อ
อืม พี่น้องขอมาโดนเหรอ เมนูเนี่ย พึ่งมีเนี่ยนะพี่น้องหา
ทะลุจอทะลุกล้องออกมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม อยากให้ลูกหอมแก้มบ่ได้ดอกพี่น้องบอก อืม ไปก็ มันขันหัวขาวๆสิมันจิกกรุบๆด้วยพี่น้องค่ะบนเหนียว
วันแม่ได้ไหม
กรุบกรุบกรอบกรอบ
ได้ยินปะ วันแม่ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแม่จังไหน
วันแม่เนี่ย
เจ้า จะไม่ยังไม่ค่อยบ่
จะเลี้ยงหยังมันแม่
อันจังไหนบางสัน อันตกรอบสุปีพี่น้องค่ะ บ้านแม่นั่น ว่ามันสิได้หยังน้ำลูกว่าแม่นี่มันแม่ขาดทุน
ลูกหลานนั่ง ตาเดียวมาก
ตาเหลี่ยมแยบๆเนาะ บ่แม่นได้น้ำลูกนี่พี่น้อง ได้ให้ลูกให้หลานจ้ะ
วันแม่ก็ขอให้แม่แม่ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน มีความสุขหลายๆพี่น้องค่ะเงินทองไหลมาเทมาเนาะจ้า
แม่นจ้ะ ขอให้คุณภาคคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปจ้าสาธุเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญจ้ะ
จ้า
วันแม่ คำว่าแม่มีทุกวันจ้ะแต่วันสำคัญก็มี
วันแม่
มีทุกวัน
แม่ก็ต้องให้ตังค์ลูก
แม่มีทุกวัน โอ้ยนะ อยากได้น้ำลูกก็บ่ได้
เดี๋ยวบอกเด็กหน่อย เดี๋ยวบอกเด็กหน่อยเตรียมตัวกัน
ลูกหลานกองกลจอดกอดแจดแจดด้วยพี่น้องค่ะ ไหว ไหวยายนวลกับตาดุล อืม มา โอ้ย แพรบามันกรุบดีวะพลอยดีวะ
กรุบแต่เสียดายแค่ไม่ออกแค่นั้นแหละ
มันไม่หยาบใช่ไหม
ไม่อยาก
ไม่หยาบไหมพี่น้องหัวขาวๆเห็นไหม อือหือ
แต่เสียดายเวลามันออกแล้วมันเบิ่งดีนะพี่น้องค่ะ
เนาะ แต่ถ้าพี่น้องได้กินแต่หัวคือห้องมือเนี่ย รู้เลยว่าอร่อย อือหือ อืม ไม่จำหรอกยังก็ขี้เกียจ
หืมเนี่ยเยอะเลย ตามสบาย กรุบดีค่ะ อร่อยน้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ
พี่น้อง มาสวยจุ้มปุ้มไม่งั้นก็แนมไหนกันในจูบในหอมแก้มแม่บ่ เออหอมบอกแผลไม่บอก
ไม่ออกเลยอ่ะ หรือว่ามันบ่มันหอยปังบ่หอยน้ำบ่ออกบ่
ยอดดอกทานตะวัน จับฮะ
ซื้อที่โลตัสนะคะเอ้ยแมคโคร เห็นมันแปลกๆได้สื่อพี่น้องค่ะ
น่ารักดีจ้ะ
สองกิโลได้ไหม
อืมสองกิโลสัมผัสมันหลาย
เต็มถาด
มาเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ
ใหญ่อยู่ อืม
เดี๋ยวมันว่ากินเพื่อนนะจ๊ะพี่น้องค่ะ อืมนะ หัวมันพลอยไหมแพทโอ้พลอยปกติอันล่างล่างอันมันสีหยาบได้แพทอันนี้พลอยพลอยทุกหัวเลยอ่ะ
เห็ดคือยายนวลกะ
มันเนี่ยไม่เล่นแบบแล้วเป็นนั่น
มันยัง มันยังค้ำไง
อืม ไม่ได้กินกุ่นเห็นจังสีเล่นปะ อืม
จิ้มอร่อยมาก ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ
แล้วมันก็กรุบแบบ สามหัวแป๊บเดียวแล้วอร่อย ไอมันเคี้ยวง่ายมันพลอยๆอะจ้ะพี่น้องค่ะ อืม สองกิโลเหรอแพท มาค่ะพี่น้องค่ะอืม
ด้วยชนค่ะ
สุด อืม มีแบบจะสู้อีกแล้ว
แม่นก็ต้องสิว่าแสดงว่ารู้งานดิเด้
เอาอยู่งานกันละ ถ้าเธอเงินเดือนจะหาบาทสิบบาท
เบิ่งจะสิบรอบแม่นเด้อพี่น้องค่ะสิให้เงินเดือนแน่นอน เบิ่งมื้อละสิบรอบสิบรอบ
พี่น้องเอ้ยบัดรับจ้างกินเด้อจ้าอย่าเข้าใจผิดเด้อ
จากการทำมาหากินพี่น้องเบิ่งมื้อละสิบรอบ
ซอยลูกทำมาหากินจ้ะ รับจ้างกินจ้ะว่ามันรับจ้างได้เงินเด้อจ้ะ มาเทียบพี่น้องเข้าใจผิด
เนี่ยพี่น้องเบิ่งมื้อละสิบเทื่อให้มันเจ้าก็สิได้เงินหรอ
แม่ที่ดีเนาะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็เป็น เอฟ ซี ที่ดีเนาะจ้ะเบิ่งมือละสิบรอบน้องแพทวะ ไป อืม
เบื่อบ่มีหยังเฮ็ดก็เปิดถิ่มไว้พี่น้องคะ
อืม
ซอยกันซอยกัน
พอเป็นยุทธตอนจะผมสั่นมาก
อืมเอาจนเบิดได้บ่
เอาให้ในเครื่องห้องอยู่แพท
เพื่อโลก
พี่น้อง อย่างนี้เลยจ้ะ โอ้ยอยากให้พี่น้องกินน้ำเนาะเป็นว่ากินเพื่ออยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บอีหลีจ้ะ คิดว่ากินเป็นเกือบทุกคนเนาะจ้ะเนาะกะสิมีบางคนที่ปกติเพิ่นบ่เคยกินจ้ะ มาแซ่บๆแล้วกันจ้ะ อืม
พี่น้องคะใส่ไม้ไปเลย อืม
มาละ
เอาละค่ะพี่น้องคะมันก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูม่ามกินบสุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คอยไม่ได้หอมแก้มจ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ